สวัสดีครับ wood-sunk บอนสตอรี่นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูครับบอนสี เก่าโบราณนะครับ ที่ชื่อว่า พันท้ายนรสิงห์นะครับ เป็นบอนเก่า หายากนะครับ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ ลักษณะใบเป็นบอน ใบยาวนะครับ ก็คือ นี่ครับ หูใบฉีกถึงก้านนะครับ เรียกว่าบอนใบยาวครับ ทรงเป็นใบโพนะครับ ก้านดำนะครับ ตอนแรกๆใบเขาก็จะยังไม่กัดสีเท่าไหร่นะครับ พอเริ่มโตมานะครับเขาก็จะเริ่ม กัดสีชมพูนะครับ ออกมาจากตรง สะดือ กระดูกแล้วก็ ตรงกระดูกนะครับออกไปข้างนอกนะครับ ตรงขอบก็จะเป็นสีขาวนะครับ ตัดกับ เส้นกระดูกสีเขียวครับ ตัดกันชัดเจนครับ เป็นลวดลายเหมือนลายไทยครับ เป็นบอนที่สวยนะครับ สวยแล้วก็มีเอกลักษณ์ อีก ต้นหนึ่งเลยนะครับ บอนสีพันท้ายนรสิงห์ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะ ค่อยๆทยอยนะครับ ทยอยอัพบอนสีแต่ละต้นที่ผมมีนะครับ เดี๋ยวคอยฝากติดตามได้ในช่องได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ